คลิปนี้นะครับเราก็จะมาล้างประวัติ YouTube นะครับ เราจะมาลบแบบอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องเข้าไปลบเองนะครับ ในปี 2023 นี้นะครับ เราจะตั้งล้างประวัติอัตโนมัตินะครับ เมื่อถึงเวลาให้ล้างเองอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องเข้าไปล้างอีกนะครับ เป็นวิธีที่เราสามารถนะครับช่วยให้นะครับมือถือของเรา เร็วยิ่งขึ้นนะครับทำให้เราสามารถ ใช้งานมือถือได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เมื่อมีการใช้งาน YouTube เป็นประจำนะครับ แน่นอนนะครับ การเพิ่มไฟล์ขยะนะครับ กับ ไฟล์ประวัติพวกนี้นะครับ เพิ่มขึ้นนะครับทำให้มือถือของเราช้าลงในมือถือที่สเปคต่ำๆนั่นเองนะครับ เราจะแก้ไขอย่างไรนะครับ ตั้งค่าล้างประวัติอัตโนมัติอย่างไรนะครับอันดับแรกนะครับ ไปที่ YouTube ของเรานะครับ กดเข้าไป เสร็จแล้วให้เรามาที่คำว่าคลังวิดีโอตรงนี้ กดเข้าไป เสร็จแล้วมากดคำว่าดูทั้งหมดตรงนี้ กดเข้าไป เสร็จแล้วกดที่จุด3จุดมุมบนขวากดเข้าไป แล้วจัดการประวัติทั้งหมด ปุ๊บ เสร็จแล้วจะมีคำว่าลบประวัติอัตโนมัติ 36 เดือนเห็นไหมครับ ลบอัตโนมัตินี่ปุ๊บ ตั้งไว้เลย 3 เดือนไปเลยนะครับ ถึง 3 เดือนเมื่อไหร่นะครับ ลบทันทีนะครับ ลบทันที นะครับ ตั้งแบบนี้นะครับ หรือใครจะตั้งแบบ เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือเราจะตั้ง 3 เดือน ปุ๊บ กดรับทราบ แค่นี้นะครับ เราก็จะล้างประวัติ YouTube ภายใน 3 เดือนนะครับ เมื่อถึง 3 เดือนลบไปให้หมดนะครับ ก็จะช่วยให้นะครับ การใช้งาน YouTube นั้นดียิ่งขึ้นนะครับ ช่วยให้มือถือของเราเร็วยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบดู YouTube เป็นประจำนะครับ ไฟล์ประวัติพวกนี้นะครับ ก็จะกินเนื้อที่มือถือของเรานะครับ ก็จะช่วยให้นะครับ ประวัติพวกนี้ไม่สะสมในมือถือของเรามากเกินไปนั่นเองนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้ามีข้อสงสัยแบบไหนคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ